พบเป้าในแบริ่ง หนึ่งหกสาม ระยะ ห้า ไมล์ เป้าจุดเข็ม หนึ่งแปดหก ความเร็ว สี่จุดเก้า นอต
ขออนุญาตครับ เรือประมงดังกล่าวตรวจสอบด้วยสายตาเป็นเรือประมงเวียดนามครับ
ทราบ ต้นเรือ สั่งประจำสถานีตรวจค้นด้วยเรือเล็ก
ทราบประจำสถานีตรวจค้นด้วยเรือเล็ก
ประจำสถานีตรวจค้นด้วยเรือเล็ก ประจำสถานีตรวจค้นด้วยเรือเล็ก
Hiểu áp lên này mới, hiểu áp lên này mới, tại Việt Nam. Tại Việt Nam, hiểu áp lên này mới.
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะเรือหลวงคีรีรัตน์ของทัพเรือภาคที่สองสงขลาภายใต้การสั่งการของพลเรือโทสุนทรคำคล้ายผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองเข้าจับกุมเรือประมงต่างชาติสัญชาติเวียดนามได้หนึ่งลำพร้อมลูกเรือห้าคนนะครับ ขณะลักลอบเข้ามาทำการประมงผิดกฎหมายในน่านน้ำไทยในระยะ สามสิบสอง ไมล์จากทุ่นไฟปากร่องน้ำสงขลาซึ่งอยู่ในเขตน่านน้ำอ่าวไทยโดยกำลังลักลอบทำการประมงคราดปลิงทะเลนะครับซึ่งการทำการประมงคราดปลิงทะเลเนี่ยครับยังเป็นการทำลายสัตว์น้ำอื่นๆไปด้วยนะครับเพราะว่ามันลากกันถึงก้นทะเลกุ้งหอยปูปลาตัวเล็กตัวน้อยไปหมดเหลือแต่ทรายนะครับจากการสอบสวนทราบว่าเรือลำนี้ออกมาจากเมืองเกียงยางประเทศเวียดนามลักลอบเข้ามาทำการประมงคราดปลิงทะเลบริเวณนี้ห้าวันแล้วนะครับและก็เรือประมงไทยไปพบก็แจ้งมายังศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองหรือที่รู้จักกันว่าศรชลภาคสองนั่นแหละครับเบื้องต้นก็ได้ควบคุมเรือประมงและก็ลูกเรือทั้งหมดนะครับมาทำการสอบสวนที่ท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองนะครับและก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายโดยมีพลเรือตรีพิจิตรศรีรุ่งเรืองรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองเดินทางมาติดตามการจับกุมเรือประมงลำนี้ด้วยนะครับสำหรับการจับกุมเรือประมงต่างชาติสัญชาติเวียดนามนะครับในพื้นที่รับผิดชอบของทัพเรือภาคที่สองในครั้งนี้นะครับเป็นการจับกุมได้ครั้งที่สิบห้าในรอบปีนี้แล้วนะครับรวมเรือทั้งหมดที่จับกุมได้ยี่สิบเอ็ดลำลูกเรือผู้ควบคุมเรือนี่ก็ยี่สิบเก้าคนครับเรียกได้ว่าในพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตรของอ่าวไทยที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของทัพเรือภาคที่สองไม่มีอะไรที่หลุดรอดสายตาของฐานเรือทัพเรือภาคที่สองไปได้นะครับถ้าเข้ามาทำผิดและก็ในพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตรเนี่ยครับทัพเรือภาคที่สองก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคนไทยและรักษาผลประโยชน์ของชาติเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของพลเรือตรีพิจิตรศรีรุ่งเรืองรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองบอกถึงการจับกุมเรือประมงเวียดนามกันครับ
เ
การดำเนินการในวันนี้เนี่ยสืบเนื่องจากการที่ศรชลภาคสองหรือศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองได้ออกปฏิบัติภารกิจ Maritime Together และได้ขอรับการสนับสนุนสนับสนุนเรือของทัพเรือภาคที่สองในห้วงเวลา ยี่สิบแปด สิงหาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน และในขณะที่ปฏิบัติภารกิจการลาดตระเวนของเรือหลวงคีรีรัตน์ ทาง ทัพเรือภาคที่สองก็ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่ว่าพบกลุ่มเรือประมงที่เข้ามาลักลอบทำการประมงในพื้นที่ทางด้านใต้ของเกาะกระ ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นกลุ่มเรือประมงต่างชาติ เรือหลวงคีรีรัตน์จึงได้เข้าดำเนินการตรวจสอบ และปรากฏว่าตรวจพบเรือลำดังกล่าวจริง จึงได้ดำเนินการจับกุม แล้วก็กลับมาดำเนินการตามกฎหมาย ขยายผลต่อในพื้นที่ของฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สอง ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทัพเรือภาคที่สองได้ดำเนินการจับกุมเรือประมงต่างชาติที่รุกล้ำเข้ามาทำการประมงในเขตสิทธิการประมงไทยแล้วเนี่ยจำนวน สิบห้า ครั้ง รวมเรือทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบเอ็ด ลำ ไตเรือและลูกเรือรวมทั้งสิ้น เก้าสิบเก้า คน